สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวอบอุ่นมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องมีอยู่ว่าช่วงเดือนที่ผ่านมา มีงานประชุมผู้นำเอเปกที่เกาหลีใต้ นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ก็เดินทางไปร่วมงาน พร้อมกับคุณธานนท์นิรามิตภรรยาสุดที่รัก แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ คลิปของคุณฐานนท์ไปไวรัลใหญ่ในเกาหลีใต้เลย ผมได้ไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเกาหลีมา และต้องบอกว่ามันอบอุ่นใจมากจริง ๆ ครับ มีคนเกาหลีคนหนึ่งเขาเขียนว่า เธอสวยจริง ๆ แต่สิ่งที่โดดเด่นกว่าคือรอยยิ้มที่สดใส มันทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี มีเสน่ห์ที่ทำให้คนมีความสุขจริง ๆ แล้วก็มีอีกคนเขียนว่าท่าทางสง่างาม แต่ที่สำคัญที่สุดคือ การยิ้มอย่างเต็มที่ ดูน่ารักมาก การที่ไปต่างประเทศแล้วยิ้มแบบนี้ได้ มันคือมารยาทไม่ใช่เหรอ โดยเฉพาะการยิ้มอย่างสวยงาม มันสะท้อนถึงชีวิตประจำวันของเธอด้วย ภรรยาผู้นำจากประเทศไทย แคนาดา และนิวซีแลนด์ ดูสดใส สบาย และมีอารมณ์ความรู้สึกที่ดีมาก ที่สำคัญคือทุกคนดูมีการศึกษา มีมารยาท ดูแล้วประทับใจจริง ๆ รู้ไหมครับ คอมเมนต์นี้มันทำให้ผมรู้สึกภูมิใจแทนคนไทยเลย เพราะสิ่งที่เขาสังเกตเห็นไม่ใช่แค่ภายนอก แต่เป็นความเป็นไทยที่ฝังลึกในตัวเรา นั่นคือความเป็นมิตร ความอบอุ่น และรอยยิ้มที่เราเรียกว่า ดินแดนแห่งรอยยิ้ม อีกคนหนึ่งเขียนเชิงวิเคราะห์ว่า ตอนไม่มีสีหน้าดูมีเสน่ห์และดูดี แต่พอยิ้มดูใจดีถ่อมตัวและอบอุ่นมาก นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะหลายคนอาจคิดว่าการเป็นภรรยาผู้นำต้องดูจริงจัง ดูเข้มแข็ง แต่คุณธนนนท์เลือกที่จะยิ้มแย้มแจ่มใส และนั่นกลับทำให้คนเกาหลีประทับใจกว่า มีคนเกาหลีอีกคนบอกว่า ภรรยาของนายกรัฐมนตรีไทย ภายนอกดูโดดเด่นจริง ๆ สวยมาก ยิ้มสวย และสไตล์ก็ดีมาก คนนี้พูดถึงตั้งแต่ตอนลงจากเครื่องบินเลยนะครับ บอกว่าตั้งแต่แรกก็สังเกตเห็นแล้ว แล้วก็มีอีกคนเขียนสั้นๆ แต่ชัดเจนว่า รอยยิ้มสวยจริง ๆ เห็นไหมครับ บางทีไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่รอยยิ้มก็สื่อความหมายได้หมดแล้ว ที่น่าสนใจคือ มีคนเกาหลีเขียนว่า สมกับที่เป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม ยิ้มเหมือนที่เคยเห็นพนักงานสายการบินไทยเลย สวยมาก นี่มันแสดงให้เห็นว่าภาพลักษณ์ของไทยที่ถูกสร้างมาตลอดหลายทศวรรษ มันฝังอยู่ในใจคนทั่วโลกจริง ๆ นะครับ อีกคนเขียนว่า สวยและรอยยิ้มเป็นศิลปะ สวยงามมาก รู้ไหมครับคำว่าศิลปะนี้มันหนักมาก เพราะมันหมายถึงว่าไม่ใช่แค่สวยธรรมดา แต่สวยในลักษณะที่เป็นงานฝีมือเป็นความงดงาม มีอีกคนเขียนเป็นเรื่องเล่าว่า ตอนงานต้อนรับตั้งแต่แรกพอปรากฏบนจอ ผมนึกว่าจอยอจอง นักแสดงเกาหลีชื่อดัง มาร่วมงาน รอยยิ้มทำให้รู้สึกดีจริง ๆ นี่คือการเปรียบเทียบที่ให้เกียรติสูงสุดแล้วนะครับ เพราะจอยอจองเป็นนักแสดงที่ชาวเกาหลีภูมิใจมาก แล้วก็มีคนเขาพูดถึงบุคลิกภาพว่า เธอมีเสน่ห์มาก โดยเฉพาะตอนยิ้ม สั้นๆ แต่ตรงประเด็น อีกคนเขียนว่า รู้สึกเหมือนดูดารา นี่แสดงว่าคุณธนนนท์มีออร่าที่แตกต่างจริง ๆ มีคนเกาหลีเขียนด้วยความชื่นชมว่า เธอสง่างามและมีเสน่ห์ เวลาเดินลงจากเครื่องบินท่าทางและความสวยงามนั้นไม่ธรรมดาเลย คอมเมนต์นี้มีคนกดไลค์เยอะมากด้วยนะครับ แล้วก็มีคนวิเคราะห์อีกว่า ภรรยานายกไทยอายุ 40 ต้นๆ แต่ดูอ่อนกว่าอายุมาก และที่สำคัญคือ รอยยิ้มที่สดใสนั้นสวยมาก คอมเมนต์นี้ชาวเกาหลีบอกว่าถ้าเกิดปี 1984 คือตอนนี้ประมาณ 44-11 ปี แต่ดูอ่อนกว่าเยอะ รู้ไหมครับ สิ่งที่ผมทำให้ผมประทับใจจากการอ่านคอมเมนต์เหล่านี้คือ คนเกาหลีเขาไม่ได้มองแค่ว่าสวยไม่สวย แต่เขามองถึงรายละเอียดของมารยาทของการเคารพวัฒนธรรมของความเป็นธรรมชาติ มีคนเกาหลีเขียนว่าท่าทางสง่างาม และสิ่งสำคัญที่สุดคือ การไหว้ด้วยมารยาทและยิ้มอย่างเต็มที่ ดูน่ารักมาก การที่ไปต่างประเทศแล้วยิ้มแบบนี้ได้ มันคือมารยาทที่แท้จริง โดยเฉพาะการยิ้มอย่างสวยงาม มันสะท้อนถึงวิถีชีวิตประจำวันของคนคนนั้นด้วย คอมเมนต์นี้มันลึกซึ้งมากนะครับ เพราะเขาเข้าใจว่ารอยยิ้มไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อที่เคลื่อนไหว แต่มันคือการสะท้อนของจิตใจของการเติบโตมาของสิ่งแวดล้อม อีกคนเขียนว่าดูเหมือนนักแสดงภาพยนตร์ มีกลิ่นอายของแอร์โฮสเตส ภาพลักษณ์นุ่มนวลและดูดีมาก นี่เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจนะครับ เพราะแอร์โฮสเตสไทย มีชื่อเสียงในเรื่องความสวยงามและบริการที่อบอุ่นมานานแล้ว มีอีกคนบอกว่าภรรยาของผู้นำแต่ละประเทศต่างแต่งกายด้วยชุดที่เรียบง่ายดูมีความเฉลียวฉลาด คอมเมนต์นี้น่าสนใจตรงที่เขาสังเกตไม่ใช่แค่คนไทย แต่สังเกตภรรยาผู้นำทุกประเทศ และเห็นว่าทุกคนต่างให้ความสำคัญกับความเหมาะสม และก็มีคนเขียนว่า ตอนไม่ได้ยิ้ม เห็นคุณหญิงคิมแล้วยิ้ม สวยมากเลย ตาโค้งเป็นพระจันทร์เสี้ยว และริมฝีปากที่ยิ้มเต็มที่มีเสน่ห์มาก เห็นไหมครับ แม้แต่การโต้ตอบระหว่างภรรยาผู้นำด้วยกัน ชาวเกาหลีก็สังเกตเห็นถึงรายละเอียด การที่คุณธนนนท์ยิ้มให้กับคุณหญิงคิม มันแสดงถึงความเป็นมิตร ความอบอุ่น ไม่ใช่แค่พิธีรีตอง อีกคนเขียนว่า ตาเธอตอนยิ้มโค้งเหมือนลีโฮริ นักแสดงเกาหลี น่ารักและดูเป็นคนดีมาก การเปรียบเทียบกับดารามันบอกอะไรเราได้อย่างนะครับ มันบอกว่าคุณธนนนท์มีเสน่ห์ระดับที่ชาวเกาหลียอมรับ
คอมเมนต์นี้น่าสนใจมากครับ เพราะเขาพยายามหาคำตอบว่าทำไมคนไทยถึงมีความหลากหลายทางรูปลักษณ์ และนั่นกลับเป็นจุดเด่นของเรา ความหลากหลาย ความผสมผสาน แล้วก็มีคนเขียนว่า สวยจริง ๆ ประทับใจ สั้นๆ แต่จริงใจ มีอีกคนเขียนว่า รอยยิ้มสดใส อบอุ่นใจ นี่คือสิ่งที่คนไทยเรามอบให้โลกได้ ความอบอุ่น ความเป็นมิตร แล้วก็มีคนเขียนตลกตลกๆว่า รอยยิ้มของเธอสดใสเหมือนยุนฟาจุง ดาราเกาหลีชื่อดัง การเปรียบเทียบกับดารามันเป็นการให้เกียรติสูงสุดแล้ว มีคนเกาหลีเขียนว่า มีเสน่ห์มาก โดยเฉพาะตาที่โค้งเป็นพระจันทร์เสี้ยวเวลายิ้ม ดูเป็นคนดีและน่าคบหา คอมเมนต์นี้ลงลึกไปถึงรายละเอียดของใบหน้าเลยครับ แล้วก็มีคนเขียนเชิงเปรียบเทียบว่า ท่ามกลางภรรยาผู้นำหลายประเทศ เธอโดดเด่นที่สุดจริง ๆ การได้รับการยอมรับแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มีอีกคนเขียนว่า สง่างามและสวยงาม เดินทางไปที่ไหนก็ดูดีหมด เห็นไหมครับ ไม่ใช่แค่ช็อตเดียว แต่เป็นความสม่ำเสมอตลอดการเยือน แล้วก็มีคนเขียนว่า เธอดูเหมือนนักแสดงคังเคียงฮอน นักแสดงหญิงเกาหลี การเปรียบเทียบกับดาราเกาหลีที่มีชื่อเสียง นี่เป็นคำชมระดับสูงมากครับ มีคนเขียนว่าดูเหมือนนักแสดงจริง ๆ แสดงว่าท่าทาง การแต่งตัว และบุคลิกของคุณธนนนท์มันดูเป็นมืออาชีพระดับที่ต้องซ้อมมาอย่างดี แต่ความจริงคือมันเป็นธรรมชาติของเธอ แล้วก็มีคนเขียนว่า สง่างามและเป็นธรรมชาติมากคำว่าเป็นธรรมชาติมันสำคัญมากนะครับ เพราะในโลกที่ทุกอย่างถูกปรุงแต่ง การเป็นธรรมชาติ กลับเป็นสิ่งที่หายาก มีคนเกาหลีเขียนว่า นายกไทยก็ดูเป็นมิตร ดูเหมือนลุงข้างบ้านในเกาหลี และภรรยาก็สวยมาก มีสไตล์ สวยงาม คอมเมนต์นี้น่ารักดีนะครับ เพราะมันบอกว่านายกอนุทินดูเป็นกันเองไม่ได้ห่างเหิน แล้วก็มีคนเขียนตลกตลกๆว่า ในไทยก็มีคนปกติธรรมดาอย่างนี้ด้วยหรอ คอมเมนต์นี้อาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ แต่มันแสดงให้เห็นว่า ชาวเกาหลีประทับใจกับความเรียบง่ายและความเป็นธรรมชาติของคนไทย มีคนเขียนว่า สวยมาก สวยจริง ๆ ซ้ำไปซ้ำมา แสดงว่าประทับใจจริง ๆ แล้วก็มีคนเขียนว่า ภรรยาคนที่สามของนายกเคยเปิดร้านกาแฟ คอมเมนต์นี้แสดงให้เห็นว่าคนเกาหลีสนใจมากจนไปหาประวัติมา และสิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่มีใครตั้งข้อสงสัย หรือวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบ แต่เป็นการสนใจแบบอยากรู้จักมากขึ้น มีคนตอบกลับว่า ใช่ เธอเคยเป็นเจ้าของร้านกาแฟ แต่อย่าเอามาเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ คอมเมนต์นี้น่าสนใจครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าแม้คนเกาหลีจะสนใจ แต่พวกเขาก็ให้ความเคารพ และไม่อยากให้มีการเปรียบเทียบที่ไม่เหมาะสม แล้วก็มีคนเขียนว่า เธอสวยมาก เสน่ห์และบรรยากาศดีเหลือเกิน มีคนเขียนว่า สง่างาม ดูฉลาดและเสน่ห์มาก แล้วก็มีคนเขียนว่า ตอนไม่ยิ้ม สายตาดูคมมาก คอมเมนต์นี้น่าสนใจนะครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณธนาโนนมีหลายมิติ ไม่ได้แค่ยิ้มอ่อนหวานอย่างเดียว แต่เวลาจริงจังก็ดูมีความเข้มแข็งและมั่นคง มีคนตอบกลับว่า ใช่ เวลาเปลี่ยนสีหน้า สายตาเธอดูแข็งแกร่งมาก นี่แสดงว่าชาวเกาหลีสังเกตทุกรายละเอียดจริง ๆ รู้ไหมครับ สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากที่สุดจากการอ่านคอมเมนต์เหล่านี้ คืออะไรครับ มันไม่ใช่แค่การชื่นชมความสวย แต่มันคือการชื่นชมในความเป็นมนุษย์ ในมารยาท ในความอบอุ่น ในความเป็นธรรมชาติ ชาวเกาหลีเขาไม่ได้แค่พูดว่า สวย แต่ก็พูดว่า ยิ้มสวย มารยาทดี ดูมีการศึกษา เป็นธรรมชาติทำให้คนรอบข้างมีความสุข สิ่งเหล่านี้มันบอกอะไรหรอครับ มันบอกว่าในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลักษณ์ที่ถูกปรุงแต่ง การเป็นตัวของตัวเอง การยิ้มจากใจ การมีมารยาท สิ่งเหล่านี้มีค่ามากกว่าที่เราคิด และนี่คือคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมต่างชาติถึงรักประเทศไทย